ในท่อระบายน้ำอันอับแสงที่แม่แมวกำลังสละชีวิตเพื่อลูกน้อย เมื่อทีมกู้ภัยมาพบพวกมัน แม่แมวใกล้ตายจากการให้นมเกินกำลัง ส่วนลูกแมวแม้อ่อนแรงจากความหิว กลับเข้าใจสถานการณ์และเลิกดูดนมแม่ ลูกแมวน้อยล้อมวงแม่ที่สลบใช้อุ้งเท้านุ่มๆนวดเบาๆ ผลตรวจเผยว่าลูกแมวสุขภาพดีอย่างน่าประหลาด นี่คือปาฏิหาริย์ที่แม่แลกมาด้วยชีวิต เจ้าหน้าที่ฉีดสารอาหารและนวดตัวแม่แมว พยายามปลุกชีพแม่ผู้เสียสละ แต่แววตาของมันยังว่างเปล่าไร้ปฏิกิริยา ทีมกู้ภัยจึงเร่งพาครอบครัวแมวไปโรงพยาบาลสัตว์ ในห้องรักษาลูกแมวเฝ้าแม่ไม่ห่าง เมื่อแม่แมวฟื้นสิ่งแรกที่ทำไม่ใช่หาอาหาร แต่ดิ้นรนจะให้นมลูก ภาพนี้ทำให้ทุกคนสะอื้น แม้เพิ่งกลับมาจากปากเหวยังให้ความสำคัญกับลูกก่อน หลังการรักษาครอบครัวแมวจรนี้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ภาพแม่แมวกินอาหารอย่างตะกละ ทั้งน่าสงสารและน่าชื่นใจ เรื่องราวนี้สอนเรารู้ว่าในโลกของสัตว์แม่ก็รักลูกอย่างไม่มีเงื่อนไขเช่นเดียวกับมนุษย์